ครับ
นี่ครับผมจ้าวมังกร ส.ประไพยิมครับ
ไฟท์เนี่ยซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.ประไพยิมครับ
อยู่ที่
อำเภอศรีขอจังหวัดสุรินทร์ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั่ง
พี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
13ครับ
สูงเท่าไหร่
158ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเหรอตอนนี้
39ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เราต้องเจอใครอ่ะ
ขาวสดครับ
ขาวสดเคยต่อยเขาไหม
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลย แล้วรู้ไหมเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
มวยฝีมือครับ
อ่ะวันนี้มาเจอขาวสดนะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ไม่รู้ครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะ
ครับ
มีอะไรเด็ดแก้ไขขบวนเดียว
ครับ
ล่าสุดเราต่อยที่ไหนไว้
ต่อยที่ จำไม่ได้ครับสุรินทร์ครับ
เป็นไงบ้างอันนั้นชนะหรือแพ้ ชนะหรือแพ้
แพ้ครับ
แพ้เหรอแล้วช่างต่อยหรือปล่อยแต่ที่นั่น
ปล่อยครับ
ปล่อยต่อยวันนี้มาช่างต่อยกรุงเทพนะ
ครับ
อันนี้มาครั้งแรกปะเนี่ย
ไม่ได้ครับ
ตื่นเต้นอยู่เปล่า
ครับ
เฮ้ยตอนนี้นะตื่นเต้นนะ วันนี้ต่อยเวทกี่กิโล
36.5ครับ
เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักยัง
ช่างแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
ผ่านครับ
ผ่านแล้วร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชนะกับค่ายนะ
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโล
2 โล 3 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเราตอนนี้
20ไฟต์ครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เอาฝากเชิญช่วยแฟนคลับเราหน่อยฝากเชียร์ ฝากเชียร์เลย
ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์เชียร์ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดี
ครับ ครับ